สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพ่อใหญ่ทองคำนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อด้วยนะคะ แม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พ่อใหญ่ตกมันนะจ๊ะ นู่น ดันขยะออกมานะคะ มีดันขยะออกมาจากตัวเองด้วยนะคะ กินเป็นกำลังใจนะ ตกมันก็ยังใจดีเหมือนเดิม หล่อน่ารักเหมือนเดิมนะคะ พ่อใหญ่ใจดีนะคะของเรา น้ำมันอาบแก้มเลยนะ แต่ตอนนี้ปัญหาคือขาบวมนะคะ ขาหน้าด้านขวานะคะ ข้างขวาบวม แล้วก็ขาหลังด้านซ้ายนะคะ บวมนะคะ เพราะว่าพื้นมันแฉะนะคะ พื้นมันแฉะ มันไม่ได้แห้งนะคะ เพราะว่าแดดไม่สามารถที่จะส่องเข้ามาถึงในเรือนนอนของพ่อได้นะคะ มันก็เลยทำให้แฉะ เพราะว่าพ่อเล่นน้ำทั้งวันนะคะ นี่นะคะ น้ำในอ่างนะคะ เอาน้ำพ่นใส่ขาอยู่ พ่นใส่ขาใส่ตัวทั้งวันนะคะ มันก็ทำให้พื้นแฉะนะคะ ขยะก็เต็มนะคะ จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหวงพื้นที่ หวงอาณาเขตนะคะ ห้ามคนเข้าใกล้ พ่อจะกินน้ำแบบนี้นะคะ พ่อไม่กินสายยางนะ พ่อจะกินแบบนี้ต้องใช้นะคะ เอาตัวต่อเนี้ยมาเสียบให้น้ำมันพุ่งไปหาแกนะคะ ปีนี้มาตกเร็วนะคะ ตกมันเร็วก่อนกำหนดมากมายนะคะ ปกติจะเริ่ม 12 12 13 14 กรกฎานะคะ นี่มาตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นๆเดือนที่แล้วบ่นะคะ ประมาณนั้นแหละ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วแหละนะคะ ที่อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าขาเป็นแผลก็ต้องรักษาตามอาการกันไปนะคะ อยากได้โรงเรือนนอน ไม่ใช่เรือนนอนนะคะ เพราะว่าเรือนนอนลุงมีแล้ว อยากได้โรงตกมันนะคะ ที่เป็นซุ้มนะคะ เป็นซุ้มนะคะ สามารถให้อากาศถ่ายเทได้ดีกว่านี้นะคะ ต่อไปเวลาตกมันจะได้ขาไม่บวม จะได้ไม่ต้องเจ็บขา ไม่ต้องทรมานนะคะ เดี๋ยวเอาอาหารให้พ่อก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เป็นอ้อยนะคะ อ้อยนะคะที่หาไว้นะคะ เพื่อกระตุ้นให้น้ำมันออกเยอะๆนะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อน น้ำมันก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็ออกแต่แก้มนะคะ ที่ลึงก็ยังไม่ค่อยออกนะคะ ออกแก้มเยอะมาก อาบแก้มเลย ที่เห็นนะไม่ใช่น้ำตานะคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันอาบเลย อาบแก้มเลยจ้าเนี่ย จะเป็นสไตล์การกิน ช้าๆ เรื่อยๆนะคะ ของพ่อ อารมณ์ยังดีอยู่นะคะ ตอนนี้ ช่วงตกมันจะไม่ผู้ชายจะไม่ชอบผู้ชาย ไม่ค่อยให้ผู้ชายเข้ามาใกล้ นะคะ เราก็ต้องมาดูแลรับผิดชอบ นะคะ ถึงแผลผ่าตัดยังไม่หาย ก็ต้องมานะคะ ต้องเดินต้องขยับร่างกายมาให้ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้บางทีแบบว่าแกหิวน้ำก่อนเนาะเราก็เอาใส่อ่างไว้ให้แกก่อน นี่นะคะ ก็ค่อยๆค่อยมาโยนให้เรื่อยๆนะคะ โยนอ้อยให้กินนะคะ เพื่อการบีบน้ำมันออกบางแต่ถามว่ากินไหมไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกนะคะ ไม่งั้นเศษขยะจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ที่โยนไปเยอะๆก็กินไม่เท่าไหร่นะดูเต็ม ที่ขาแกก็มี แต่เราก็โยนเพิ่มให้นะคะ โยนเพิ่มให้แก เพื่อให้แกบีบน้ำมันออกให้เยอะที่สุด แกจะได้ ไม่ปวดหัวไม่ปวด เมื่อยกล้ามเนื้อกล้ามตัวแกมากมายนะคะ สงสารแต่ตอนนี้แหละนะคะนี่ นะคะ เดินก็ไม่ได้เดินนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะต้องอยู่แบบนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณลุงด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ฝากโฆษณาด้วยนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ เหลือประมาณ10 กว่าเหรียญนะคะ ขอให้ครบ100เหรียญทีนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ สวัสดีค่ะ